คุณใช่สเปคของเขาไหม เขาเป็นคนที่ว่าวันๆน่ะ มีแต่เรื่องงานนะ ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องชาวโลกอะไรสักเท่าไหร่นะเออ เขาคิดว่าคุณน่ะ มีความเกี่ยวข้องกับเขา เคยเป็นอะไรกันมาก่อน แล้ววนเวียนกลับมารู้จักกัน หรือเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เขาดูว่าคุณเป็นคนที่รักบ้านนะ รักความมั่นคง มีความคล้ายๆกับเขา ซึ่งอันเนี้ยเป็นสเปคแรกเลยนะ ที่เหมือน มีความคล้ายกันในสิ่งที่เขาชอบ เขาคิดว่าคุณอะมีพลังงานของความเป็นเด็กที่มีความสดใส ในชีวิตเขาก็อย่างที่บอกไง มีแต่งาน ทำแต่งาน มีแต่ความเครียด เพราะฉะนั้น นี่ไงความเป็นเด็กสดใสทำให้เขาอะ มีความรู้สึกสดชื่นขึ้น แต่เขาพยายามตั้งกำแพงกับคุณ ทำเหมือนจะแบบ ไม่ใช่ คุณไม่ใช่สเปคเขา สเปคเขาไม่ใช่แบบนี้ และแบบไหนอะ เขายังบอกไม่ได้เลยสเปคของเขาอะเป็นแบบไหน เขายังตีกันในหัวเลย เพราะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบแบบไหน <laughs> แล้วจริงๆอะเขาเป็นคนที่ว่าเรียบๆง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีสปงสเปคอะไรหรอกเท่าที่ดูอะนะ เขาชอบความที่คุณเป็นคนฉะฉานตรงๆเนี่ยแหละ รักความถูกต้องมากกว่าความถูกใจอะ กล้ากล้าที่จะตัดทุกอย่างแม้กระทั่งเขาอะ เออ เมื่อกาลเวลาผ่านพ้นไปเนี่ย ตัวเขาก็ได้เปลี่ยนอะไรไปเยอะ แต่ก่อนน่ะ ตอนวัยรุ่นหรืออะไรก็อาจจะมีใช่ไหมชอบในลักษณะที่เป็นยังไง คนที่เรียนหนังสือเก่ง คนที่ยังไง เรียบร้อย คนที่จะต้องเชื่อฟังเขาหรือแต่ก่อนชอบ control ก็ได้นะ แต่ทีนี้มาตอนนี้แล้ว สเปคเขาก็คือ จะต้องมีความร้อนแรง จะต้องไปถึงจุดจุดหมายเดียวกันให้ได้ ให้ความสุขเขาได้ ต้องมีความแซ่บนะคะ แซ่บระดับไหนอะ ระดับไหนก็ได้อะที่ทำให้แซ่บได้อะนะ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าไอ้ด้านระยะทางหรืออะไรอะมันไม่ใช่ปัจจัยหรอกว่าคนจะต้องอยู่ใกล้ถึงจะใช่สเปคอะไรอยู่ใกล้ๆหาเจอง่าย ติดต่อง่าย ไม่ไม่ใช่ประเด็น แค่เพียงแต่ว่า คนที่จะมาหยุดเขาได้อะนั่นคือคนที่เขาจะชอบได้หรือในสเปคน่ะจะต้องมีความมั่นคง จิตใจมั่นคงนะ เออ ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็เป็นคนที่จะต้องรู้จักใช้เงินและประหยัดเนี่ยสเปคเขา <laughs> แล้วก็ต้องมีความรักครอบครัวมากๆ มีความรักที่เต็มเปี่ยมนะคะ สเปคของเขา เนี่ยจะต้องมีความที่ยังไง รู้สึกดี แล้วก็รู้สึกใจตรงกันอย่างเงี้ยนะ แค่นั้นเอง เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เนี่ยสเปคเขามีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้